สวัสดีครับตื่นขึ้นมาก็ กินกาแฟครับ เตรียมตัวลงงานครับ ตอนนี้ก็เวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีครับผม เตรียมตัวครับ ทำภารกิจคือเก่าครับ กินกาแฟแล้วก็ลงงานครับ ถึงสวนแล้วครับ มื้อนี้อากาศรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยครับ ใส่เสื้อสองสามตัวครับเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อสามตัวครับหนาวแฮงครับมื้อนี้มื้อนี้เย็นครับ อากาศค่อนข้างเย็นมากๆเลยครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ว่างสิบ สี่ หรือสิบห้าองศานี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้นะครับลงงานนะครับ กรีดยางกันครับ หน้ายางมื้อนี้ก็ มันเป็นยาง เปลือกสองเปลือกสามแล้วครับนี่เปลือกสองครับนี่เปลือกบางแฮงครับ บาดเบิดครับมีแต่ห้อย ยาง เปลือกสองนะครับ เป็นเปลือกบางๆครับผม กรีดไปอากาศเย็นครับมื้อนี้เย็นมากๆเลย มันบ่ลมครับ ลมมานี่สองมื้อมีมื้อนี้บ่ลมครับมื้อนี้อากาศนิ่ง กรีดยางไปก็หนาวครับ ฟังเพลงไปนำคือเก่านะครับ ผ่อนคลาย ก็สิย่างเร็วๆแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ เป็นย่างสิเร็วๆแหน่เพราะว่ามันหนาว ต้องย่างฟ้าวครับ ต้องรีบครับ อ่ะแจ้งมาก็ออกไปเก็บยางกันครับผม แจ้งแล้วกรีดยางแล้ว ตีสามครับ จากห้าทุ่มฮอดตีสาม ก็มีเวลาพักผ่อนครับ หนึ่งโมงเช้าเราก็เก็บยางคือเก่าครับออกมาหนึ่งโมงเช้า มาฮอดไร่ เบิ่งน้ำยางกันก่อนครับ ก็สิเลาะเบิ่งน้ำยาง ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ น้ำยางรู้สึกว่าออก ดีอยู่ครับ มื้อนี้น้ำยางออกแน่ครับ เพราะว่าอากาศเมื่อคืนนี่หนาวแฮง เย็นครับ ออกแน่อยู่ครับน้ำยางมื้อนี้ อากาศเย็นบ่ ในลมหนาวใหม่เลยออกตัวนี้เกือบหล่นโป๊ครับ เอาแข้งมันมาดีๆกันครับ เกือบหล่นโป๊ะ เกือบเต็มโป๊ะเกือบทุกต้นอยู่ครับ
อืมคือดอกคือหลาย
นะ
หมู่
เก็บยางครับผมมื้อนี้ ก็รอยามมื้อเช้าอากาศก็เย็นดีอยู่ครับ ลมก็เริ่มมาแล้วครับ ฟ้าวเก็บครับ ยางจะเป็นหนัง หายางเป็นหนัง เดี๋ยวมันสิขวดยางออกยากครับ ติดโป๊ะ เก็บยางไปเลยครับ มื้อนี้ก็ มีหมอก หมอกบ่ ก็บ่ค่อยหลายปานใดครับมื้อนี้ หมอกจาง ยามมื้อเช้ามาอากาศดีครับ ตอนเช้า อ่ะ ใกล้จะแล้วแล้วครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วมื้อนี้ ต้องจ้าวครับ ใช้เวลาเก็บก็อยู่หว่างเกือบสองชั่วโมงพู้นล่ะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ยางได้สี่ถังครับ ถังที่สี่ เหลือหน่อยหนึ่งสิเต็มครับผม อ่า พอดีเสร็จสิ้นภารกิจครับ สวัสดีครับ เสร็จสิ้นครับ